การใช้ถ่านในการปลูกต้นไม้ถ่านเนี่ยเป็นแหล่งกักเก็บความชื้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อต้นพืชให้ธาตุอาหารสำหรับพืชได้อีกหลายชนิดดังนั้นแล้วถ่านจึงเป็นประโยชน์ในเรื่องของการนำมาปลูกต้นไม้วันนี้เราจะทำการเปลี่ยนกระถางของส้มโอทับทิมสยามตัวนี้เราจะใช้ถ่านประมาณ 10% ของความจุของกระถางใช้เป็นแหล่งกักเก็บความชื้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ปรับสภาพดินให้มีความเป็นกลางมากขึ้นจากนั้นให้เราดินปลูกลงไปใส่จะเป็นดินที่เราผสมขึ้นมาหรือจะเป็นหน้าดินหรือไม่ก็จะเป็นดินถุงจากนั้นให้เราเอากระถางเดิมออกพยายามอย่าให้ดินเดิมเขาแตกเพราะว่ารากเขาจะขาดนำดินปลูกใส่ให้เต็มใช้ไม้ไผ่ยึดไม่ให้ต้นไม้เราโยกจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำซึ่งรูปแบบการใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งในการรองก้นกระถางหรือการผสมดินปลูกให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและเรายังสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดแล้วก็ถ่านเองเนี่ยจะมีคุณสมบัติความเป็นด่างเราสามารถที่จะใช้ในการปรับสภาพดินได้และในถ่านยังจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็ซิลิก้าที่ช่วยให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรงได้มันจึงทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยสำหรับเทคนิคการใช้ถ่านปลูกต้นไม้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ถ่านในการปลูกต้นไม้ถ่านเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของเป็นแหล่งกักเก็บความชื้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อต้นพืชถ่านเนี่ยยังสามารถให้ธาตุอาหารสำหรับพืชได้อีกหลายชนิดดังนั้นแล้วถ่านจึงเป็นประโยชน์ในเรื่องของการนำมาปลูกต้นไม้ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือเป็นถ่านไม้ จะมีดินปลูกกระถางต้นไม้ที่เราต้องการปลูกซึ่งรูปแบบในการใช้เศษถ่านหรือถ่านนะครับถ้าเป็นชิ้นเล็กๆจะนำมาผสมกับดินปลูกหรือผสมกับปุ๋ยหมักเพื่อที่จะทำเป็นดินปลูกนำไปปลูกพืชตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วน1:4เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการปรับสภาพดินส่วนถ้าเป็นชิ้นใหญ่เป็นถ่านที่มีก้อนขนาดใหญ่เราอาจจะนำมาใช้ในเรื่องของการรองก้นกระถางเพื่อที่จะรักษาความชื้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดิน สำหรับวิธีการใช้ถ่านในการปลูกต้นไม้วันนี้เราจะทำการเปลี่ยนกระถางของส้มโอทับทิมสยามเพื่อที่จะรอปลูกต่อไปตัวนี้เราจะใช้ถ่านรองก้นกระถางตัวถ่านที่จะใช้รองก้นกระถางเนี่ยเราจะใช้ประมาณ 10% ของความจุของกระถางเพื่อที่จะใช้เป็นแหล่งกักเก็บความชื้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ปรับสภาพดินให้มีความเป็นกลางมากขึ้นนะครับ จากนั้นให้เราดินปลูกลงไปใส่ตัวดินปลูกเนี่ยอาจจะเป็นดินที่เราผสมขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการปลูกต้นไม้หรือจะเป็นหน้าดินหรือไม่ก็จะเป็นดินถุงที่มีขายทั่วไปก็สามารถที่จะใช้ได้ใส่ดินลงไปบางส่วนแล้วให้เราเทียบความสูงของกระถางเดิมนะครับจากนั้นให้เราเอากระถางเดิมออกนะครับข้อควรระวังในการเปลี่ยนกระถางพยายามอย่าให้ดินเดิมเขาแตกเพราะว่ารากเขาจะขาดเขาอาจจะชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับตัวนี้จากนั้นให้เรานำดินปลูกใส่ให้เต็ม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ไม้ไผ่เพื่อที่จะยึดไม่ให้ต้นไม้เราโยกแล้วก็ใช้เชือกรัด จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำนะครับ ขั้นตอนในการดูแลรักษาเนี่ยเราก็จะดูแลรักษาเหมือนไม้ทั่วไปซึ่งถ่านเนี่ยสามารถที่จะใช้กับพืชได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการรองก้นกระถางสำหรับไม้กระถางทั่วไปส่วนกรณีที่เราใช้ผสมดินปลูกก็สามารถที่จะใช้ปลูกพืชได้ทุกชนิด สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีเศษถ่านหรือถ่านที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำการเกษตรในเรื่องของการปลูกต้นไม้ได้ซึ่งรูปแบบการใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งในการรองก้นกระถางหรือการผสมดินปลูกเพื่อให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและเรายังสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดถ่านเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ไม่มีการย่อยสลายอยู่ได้ตลอดไปแล้วก็ตัวถ่านเองเนี่ยจะมีช่องว่างรูพรุนจำนวนมากนะครับสามารถที่จะดูดกักเก็บความชื้นได้ดีเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในการเจริญเติบโตของพืชได้ดีแล้วก็ถ่านเองเนี่ยจะมีคุณสมบัติความเป็นด่างเราสามารถที่จะใช้ในการปรับสภาพดินได้ก็คือถ้าเกิดดินเป็นกรดเนี่ยเขาก็ทำให้ดินเนี่ยมีสภาพเป็นกลางเหมาะกับการปลูกพืชเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชได้และในถ่านยังจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็ยังมีซิลิก้าที่ช่วยให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรงได้เมื่อเรานำถ่านไปใช้ในการปลูกพืชจะทำให้พืชเนี่ยได้รับความชื้นที่มีอยู่ในถ่านได้รับประโยชน์จากจุลินทรีย์ที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตช่วยในการควบคุมโรคต่างๆที่จุลินทรีย์เนี่ยอาศัยอยู่ในถ่านมันจึงทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยพืชเนี่ยมีความแข็งแรงเราไม่จำเป็นต้องดูแลในเรื่องของพวกแมลงจะทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่ามันเป็นการนำเอาสิ่งที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับเทคนิคการใช้ถ่านปลูกต้นไม้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ